สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม Tee Pattaya นะฮะเข้ามาแล้วให้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะกด subscribe นะฮะวันนี้นะครับผมมากับคันนี้ มาอัปเดตให้ทุกคนได้ชมฮะว่ารถมือเดียวป้ายแดงฮะสภาพแบบป้ายแดงนะฮะถ้าให้ดูนะผมบอกเลยว่ารถคันนี้สภาพสวยมากนะครับอ่าแล้วไมล์วิ่งน้อยนะฮะวันนี้วันนี้ผมก็ไปโอนเล่มมาแล้วครับเล่มจริงๆแล้วเป็นเล่มของเอกสารของชุดโอนของต่างชาตินะครับแต่วันนี้ผมอัพมาเป็น วันนี้ผมอัปเดตมาเป็นของคนไทยแล้วฮะก็ถือว่าเอกสารชุดโอนครบนะฮะเดี๋ยวผมทำเอกสารให้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันดีกว่าครับว่ารถคันนี้สวยสวยขนาดไหนครับอ่า อย่างที่ผมมารีวิวไปกับแม่ผมแล้วแล้วนะครับอ่านะฮะวันนี้ผมจะอัปเดตให้ทีนะฮะเดี๋ยวผมจะเปิดห้องเครื่องให้ดูนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ากระจังหน้าตัวนี้คือไม่ต้องเก็บงานนะไฟคือแบบสวยมากมีชุดแต่งมาเรียบร้อยแล้วครับเห็นไหมครับอ่า เอ่อรถรุ่นนี้จะมีเซ็นเซอร์นะฮะตัวนี้ปี สองพันสิบแปด นะฮะเป็นเครื่อง สามจุดสอง นะครับออโต้โฟร์ฮะถ้าเกิดว่าใครที่ชอบใช้ออฟโรดนะฮะตัวนี้นะฮะสามารถขึ้นเขาได้เลยไอ้ที่เป็นสายลุยฮะผมบอกเลยว่าคันนี้สุดยอดนะฮะคันนี้ตอบโจทย์ได้เลยนะฮะมีชุดแต่งเนี่ยจะมีม้านะครับม้าแล้วก็ใส่ตัวนี้มาเพิ่มนะครับนี่ คือออปออปชั่นเขาจะใส่มาเพิ่มให้นะครับเป็นแบบเหมือนแบบสไตล์ลุยๆนะครับอ่ะ มาดูข้างๆกันครับ อ่ามาดูรอบๆกันนะจะมีรอยตรงนี้นิดนึงนะฮะมีรอยมีตำหนินะฮะเนี่ยนี่คือแผลสดเลยนะ แผลสดเลยผมยังไม่เก็บงานครับอ่ะอัปเดตให้ก่อนครับ นี่ถ้าเกิดว่ายางนะครับยางก็คือสภาพพร้อมใช้นะฮะยาง ยางปี สองพันสิบแปด เลยเนี่ยยางยางของเดิมของเขาเลยฮะเนี่ยปี สองพันสิบแปด นะฮะ แม็กเมิกก็โอเคครับไอ้ตัวนี้รถรถคันนี้ผมบอกเลยว่าไมล์น้อยมากไมล์แค่สองหมื่นกว่าเองนะ ฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรครับกระจกมองข้างฮะกระจกมองข้างก็ ยังโอเคฮะไม่มีรอยนะฮะก็จะมีไฟเลี้ยวตรงนี้นะครับ อ่ะมาดูนี่ก่อนมาดูฝั่งนี้ก่อนครับนะ ฝั่งนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์ฮะนี่ ไม่มีอะไรฮะ จะมีตรงนี้นิดนึงนะฮะมีข้างหลังนิดนึงนะฮะจะเป็นรอยเหมือนรอยข่วนนิดนึงนะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครที่เอาไปขายต่อก็สามารถเก็บงานได้นะครับเก็บงานนิดนึงนะครับเนี่ยคือครับเนี่ย เป็น Wildtrak นะฮะนี่โซลาร์เซลล์ที่ก็ติดมานะครับนี่ อ่าพลังงานนะครับพลังงานแสงอาทิตย์นะครับสี่คูณสี่นะฮะโฟวินนะครับ นี่แล้วก็จะมี ราวตรงนี้นะครับ จะมีราวตรงนี้นะฮะออปชั่นของเขานะครับตัวนี้ท็อปสุดเลยนะครับ นี่ อ่ะเดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงให้ดูนะฮะว่ารถคันนี้เดิมไหมสวยไหมฮะอ่ะเปิดฝากระโปรงฮะ อ่ะมา เดี๋ยวดูพร้อมๆกันนะฮะ วันที่ผมรีวิวนะฮะวันที่วันที่ผมรีวิววันแรกนะครับผมยังไม่ได้อ่า เอ่อเปิดฝากระโปรงให้ดูนะครับเห็นไหมครับ รถคันนี้สวยมากเลยครับ สภาพป้ายแดงเนี่ยดูน็อตกันครับน็อตไม่มีขยับนะฮะเห็นไหมครับน็อตไม่มีขยับนะ อ่าน็อตไม่มีขยับนะฮะตัวนี้จะเป็นโช้คนะฮะเป็นโช้คของเขานะฮะเป็นโช้คของเขาดูซุ้มก่อนครับดูซุ้ม ซุ้มเดิมนะครับเห็นไหมครับซุ้มเดิมนะแล้วก็ดูแก้มก่อน อ่าดูแก้มดูน็อตตรงแก้มก่อนนะครับเห็นไหมครับน็อตตรงแก้มตรงนี้ฮะเห็นไหมครับน็อตตรงแก้มไล่ลงมาเลยครับไล่มาเนี่ย แก้มเดิมนะฮะนี่ ไล่มาเลยฮะไล่มาดูคานนะครับเห็นไหมครับน็อตไม่มีขยับนะดูคานเลยฮะเห็นไหมครับ อืม หม้อน้ำเดิมสติ๊กเกอร์นะฮะมอกอยู่ครบนะฮะเอามาดูฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับฝั่งนี้ดูสองข้างให้เหมือนกันนะฮะเวลาเวลาซื้อรถยนต์มือสองดูสองข้างให้เหมือนกันนะครับน็อตไม่มีขยับนะฮะอ่าสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะฮะ นี่ซุ้มเสริมเดิมหมดเลยนะครับอ่าดูแก้มก่อนแก้มกันนะฮะเห็นไหมครับฝั่งนี้ ฝั่งนี้แก้มฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับแก้มฝั่งนี้นะฮะไม่มีขยับนะไล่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 คานเลยไล่คานเลย เนี่ยคานนี้ก็คานเดิมฮะนี่ดูสภาพเครื่องก่อน สภาพเครื่องเนี่ยสวยกิ๊บแล้วมาดูฝั่งนี้มาดูฝั่งนี้นี่ นี่ส่องฝั่งนี้เนี่ยเห็นไหมเห็นสภาพเครื่องไหม กิ๊บเลยนะฮะเห็นไหมกิ๊บเลยนะเห็นไหม ไม่มีน้ำมงน้ำมันเลยครับอืมรถมันวิ่งน้อยครับรถมันวิ่งน้อยคือคันนี้นะฮะคันนี้ผมบอกเลยนะฮะว่าคันนี้ที่ซื้อมาที่ผมซื้อมาเนี่ยผมซื้อมาเพราะว่าสภาพจริงนะ สภาพไม่น้อยรถเดิมน็อตไม่ขยับนะฮะบุ๊บบุ๊บ service ครบนะฮะกุญแจมีสองดอกอ่ะที่สำคัญนะฮะถ้าเกิดว่ารถแพงๆอย่างนี้นะฮะ ออปชั่นต้องครบนะครับนะฮะมันดีสำหรับคนที่เอาไปใช้ต่อนะครับ แต่คันนี้เนี่ยผมตั้งใจซื้อมาขับไปขายไปนะครับเพราะว่ามันได้รถสวยนะฮะเราไม่ต้องไปซื้อถ้าเกิดว่าป้ายแดงครับป้ายแดงตัวนี้รู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดนะ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นนะตัวนี้นะฮะถ้าจำไม่ผิดนะฮะเพราะว่ามันได้ตัวเอ่อออโต้นะครับปกติแล้วบางทีถ้าเกิดว่า ราคาที่ผมรีวิวไปเจ็ดแสนเก้า เจ็ดแสนเก้าหมื่นนะถามว่าตลาดมีไหมหาได้นะครับแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าคุณได้เกียร์อะไรฮะตัวนี้ได้เกียร์ออโต้แล้วก็ได้รถสวยได้ไมล์น้อย เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูเลยครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูเลยครับ เนี่ย เสียงของเขาเนี่ยฮะจะนิ่มมากเลยนะเห็นไหมครับ ระบบของเขาคือทำงานได้ปกตินะฮะ อ่าเดี๋ยวชักดูนะครับ นี่ อ่าน้ำไม่มีน้ำมันพุ่งฮะไม่มีไอนะครับเห็นไหมครับ ถือว่าสวยนะ อ่ะ เดี๋ยวผมพาทุกคนฮะไปดู body ข้างๆฮะว่ารถคันนี้นะฮะเดิมจริงไหมฮะ ทำไมถึงขายราคานี้นะครับ นี่ ต้องปิด รุ่นนี้นะครับต้องปิดแรงนิดหนึ่งครับเพราะว่ารถรุ่นนี้ค่อนข้างจะแบบชอบใช้ความรุนแรงนะ อ่ะมาดูฝั่งนี้เลยครับมาดูฝั่งนี้เลย อ่ะมาดูฝั่งนี้เลยครับ เดี๋ยวผมดึงยางให้ดูเลยนะฮะ นี่เห็นครับ สวยมากเลยทุกคนสวยมากเลยฮะถ้าเกิดว่าใครได้ไปเนี่ยคุ้มมากเลยครับนี่ คุ้มเกินคุ้มฮะ เม็ดอาร์ตอยู่ครบเลยนะฮะทุกคน อ่ะมาดูประตูฝั่งนี้ ประตูฝั่งนี้นะให้เห็นครับประตูฝั่งนี้เนี่ยถ้าเป็นฟอร์ดเนี่ยฮะคล้ายๆกับโตโยต้านะ จับดูนะฮะเนี่ยผมไม่อยากจับเยอะนะฮะนี่เดี๋ยวจะเป็นรอยเนี่ยเนี่ย จริงๆแล้วรถคันนี้ผ่านมือพ่อค้าแล้วน่าจะน่าจะมีพ่อค้าหลายๆคนที่ไปดูมานะครับแต่ว่าไม่จบนะฮะ แต่ผมซื้อเนี่ยผมซื้อที่แบบ เนี่ยรถรุ่นนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราปิดประตูคือถ้าเป็นฝั่งนี้มันจะมันจะเปิดไม่ได้นะ คือเราต้องมาเนี่ยมันจะเปิดได้ข้างเดียว ฝั่งฝั่งซ้ายเหมือนกันเปิดไม่ได้ทุกบานนะครับเปิดได้บานเดียวนะฮะเราต้องมากดล็อกตัวนี้นะครับนี่ มันจะอยู่ฝั่งนี้นะ นี่ เราเปิดล็อกก่อนอ่าเห็นไหมครับ เป็นคล้ายๆแบบเอ่อ safe เอ่อบางทีมันจะมีผู้ร้ายเข้ามาข้างหลังนะนี่ เม็ดอาร์ตอยู่ครบนะฮะเห็นไหมครับ สวยอ่ะเม็ดอาร์ตอยู่ครบนะฮะ ถ้าจะไม่ต้องดูเยอะเลยครับรถสวยๆอย่างนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่าให้ผมรีวิวรถเอ่อมือสองนะครับผมว่าถ้ารีวิวรถสภาพแบบว่า สภาพป้ายแดงอย่างเงี้ยผมบอกเลยว่ารีวิวง่ายมากเพราะดูไม่เยอะคือเราก็ เราสามารถที่จะมองออกแล้วเนี่ยนี่เห็นไหมครับ ได้เดิมอยู่นะครับเห็นไหมครับผมไม่อยากจะกดเยอะนะเพราะว่าเดี๋ยวมันเป็นรอยเล็บนะ อืม อย่างกระบะตรงนี้ก็เดิมหมดเลยนะครับกระบะตรงนี้เดิม นี่ ได้บางเดิมนะครับนี่ อ่ะ นี่ แม็กไลเนอร์ก็ยังสวยฮะรถตัวนี้ก็จะมีริ้วรอยตรงนี้นะที่ผมบอกนะฮะมีริ้วรอยตรงนี้นะฮะ นี่ ตัวนี้เป็นระบบโช้คนะฮะคือมันจะเหมือนไม่ไม่เหมือนกระบะเอ่อรุ่นอื่นนะครับรุ่นอื่นจะเป็นโซ่นะฮะนี่ น็อตไม่มีขยับนะทุกคนนะ สีแต้มโรงงานยังอยู่นะฮะเห็นไหมครับอ่า แล้วเปิดดูตรงแม็กแม็กไลเนอร์หน่อยนี่ คือแบบสวยเดิมไม่มีผุนะฮะเห็นไหมครับ อ่ารถมันมันรถมันปีน้อยๆครับนี่ ตรงนี้นะฮะเห็นไหมครับ เนี่ย สีแต้มโรงงานอยู่นะฮะครบนะฮะ เม็ดอาร์ตอยู่ครบนะฮะที่สำคัญอะไรปะ ที่สำคัญฮะลูกค้าเขาเอ่อเจ้าของรถเก่านะ เขาไปแคมปิ้งบ่อยนะครับก็เขาก็เลยติดโซลาร์เซลล์ตัวนี้นะฮะ แผงโซลาร์เซลล์สามารถที่จะ ทำกับข้าวได้ฮะเนี่ยมีสาย เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะมันจะเนี่ยมีสายนี่นะฮะมีสายนะฮะ คือเนี่ย สามารถเสียบโทรศัพท์ได้นะครับอ่าอย่างที่ผมรีวิวไปครั้งที่แล้วนะครับก็สามารถที่จะ เอากระทงกระทะเนี่ยมายืนทำกับข้าวตรงนี้ได้เลยนะครับสามารถที่จะเสียบทำกับข้าวได้เลยนะฮะ เป็นอะไรที่แบบว่า พูดถึงตรงนี้เป็นของแถมไปเนาะ นี่ ก็ปิดง่ายๆนะฮะเนี่ย ปิดเลยนะฮะ นี่คือแผงโซลาร์เซลล์ของเขานะครับอ่า พูดถึงได้ของแถมไปนะครับ ถ้าเกิดว่ารวมตรงนี้ก็เกือบแสนแล้วนะเอ่อแผงโซลาร์เซลล์กับไอตัวฝาครอบเนี่ยก็เกือบแสนแล้วนะครับนะ อ่า มาดูฝั่งนี้ต่อเลยครับ กระบะฝั่งนี้ก็คือไม่ต้องเก็บงานนะ ไม่ต้องทำอะไรเลยครับจริงๆครับรถคันนี้ไม่ต้องทำอะไรเลย อ่าเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้เลยมาดูฝั่งนี้ต่อเลยครับ นี่มาดูนี่ฮะเห็นไหมครับ นี่ เม็ดอาร์ตอยู่ครบนะฮะเห็นไหมครับนี่เม็ดอาร์ตอยู่ครบนะ ไล่ลงมาเลยฮะเม็ดอาร์ตอยู่ครบนะฮะ คือแทบจะไม่ต้องแกะเยอะเลยนะครับเวลาแบบเวลาเดินเข้ามาข้างในเนี่ยมันเหมือนได้กลิ่น ได้กลิ่นความใหม่นะครับคือถ้าเกิดว่าใครซื้อรถป้ายแดงเวลาเปิดเปิดประตูมาปุ๊บมันจะได้กลิ่นใหม่ๆนะครับคืออันนี้ครับก็ถือว่าได้ใหม่อยู่นะครับได้ใหม่คุ้มมากเลยครับอ่ะ มาดูประตูฝั่งนี้ก่อน ประตูฝั่งนี้นะฮะ ประตูฝั่งนี้ก็ได้เดิมนะ ผมไม่อยากจับเยอะนะฮะเพราะเดี๋ยวมันรถมันจะเป็นรอยนะครับ อ่า สำรวจแบบเอาธรรมดาธรรมดานะฮะเอามา มาดูฝั่งนี้ต่อเลย นี่ฝั่งนี้นะฮะเห็นไหมครับฝั่งนี้ก็ได้เดิมนะเห็นไหมครับนี่ ได้เดิมนะฮะเม็ดอาร์ตอยู่ครบนะฮะ อ่า เม็ดอาร์ตอยู่ครบนะฮะ สวยกิ๊บเลยคันนี้นะครับ นี่ เห็นไหมครับ สติ๊กเกอร์อยู่นะครับน็อตเนี่ยตกแถวเนี้ยไม่มีขันเลยนะ เนี่ยน็อตไม่มีขันนะฮะเนี่ยเห็นไหมครับสังเกตเลยครับเห็นไหมครับสองข้างเหมือนกันนะอืม มาดูแผงประตูตัวนี้ก่อนอ่ะมาดูประตูฝั่งนี้ครับ ประตูฝั่งนี้นะฮะเห็นไหมครับ จับดูเลยฮะเนี่ย สังเกตเลยฮะ อันนี้ผมแทบจะไม่ต้องจับมากเลยนะครับเพราะว่ามันได้ความเดิมนะครับอ่ะ มาดูภายในก่อนครับดูคอนโซลก่อนคอนโซลหน้าเนี่ยคอนโซลหน้าจะเป็นแบบเหมือนคล้ายๆหนังกลับนะครับเห็นไหมครับจะเป็นหนังนะฮะ เย็บตะเข็บสวยมากเลยฮะเห็นไหมครับ อ่าแล้วตัวนี้จะได้เกียร์ออโต้นะฮะเห็นไหมครับ ภายในสวยครับภายในสวยภายในแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ดูเพดานก่อนครับเพดานเพดานจะออกสีดำๆนะฮะเห็นไหมครับ แผงประตูนะฮะเห็นไหมครับมันจะมีเหมือนคล้ายๆหนังกลับเนี่ยเป็นหนังครับเย็บ เย็บนะฮะเย็บมาสวยงามมากเลยครับ นี่อ่ะดูข้างหลังก่อนดูข้างหลังต่อเลยครับมาดูนี่เลยครับมาดูนี่เลย มาดูข้างหลังครับข้างหลังตัวนี้เป็นสี่ประตูนะ เบาะภายในสมบูรณ์มากเบาะจะสองสีมันจะเป็นคล้ายๆ two-tone นะครับอ่ะ อืม แผงประตูฝั่งนี้ก็ถือว่ายังสวยอยู่นะเห็นไหมครับ สวยกิ๊บเลยครับผมบอกให้เลยสวยกิ๊บเลย เดี๋ยวผมพาทุกคนฮะไปดูไมค์ก่อนฮะว่าไมค์คันนี้วิ่งอยู่ที่สองหมื่นจริงป่ะครับ คันนี้ผมบอกเลยว่าไมค์น้อยจริงถ้าเกิดว่าใครได้ไปนะครับอ่าถือว่าคุ้มมากเลยครับอ่าแต่ถ้าเกิดว่าใครได้เท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ก็ทักมาเลยครับต่อรองมาเลยครับเอาไปขายต่อก็ขายได้นะครับ คือบางคนเล่นรถสวยนะอ่า ตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้านะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ไฟฟ้าเลื่อนได้ปกตินะฮะเห็นไหมครับ คือถ้าถ้าเกิดว่ารถแพงๆนะฮะส่วนมากจะเป็นไฟฟ้าหมดเลยเนี่ย เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ปกตินะครับอ่ะเดี๋ยวผมดูไมค์ให้ดีกว่า อ่ะสตาร์ทเครื่องเลยครับไมค์ตัวนี้วิ่งอยู่ที่ สองหมื่นนะครับ เก้าพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ ถือว่าวิ่งน้อยมากนะครับ พวงมาลัยตัวนี้นะฮะพวงมาลัยตัวนี้จะมีฟังก์ชันนะให้ครับจะมีฟังก์ชันอยู่นะครับ แล้วก็อย่างพวงมาลัยนะฮะเห็นไหมครับพวงมาลัยมันจะเป็นไฟฟ้าฮะมันจะแบบเบามากนะฮะเห็นไหมครับพวก rack พวกอะไรก็ไม่มีดังนะฮะเกียร์ four จะอยู่นี่ฮะเห็นไหมครับเกียร์ four นะครับถ้าเกิดว่าใครที่ขึ้นเขาเนี่ยสามารถที่จะปรับ four ได้เลยนะฮะเห็นครับอันนี้ขับสองนะครับถ้าเกิดเป็นเนี่ย โฟร์ เอช คือ โฟร์ wheel นะครับเนี่ยคือ option ของเขาเยอะจริงๆฮะ แล้วคันนี้อะไรครับ คันนี้นะฮะ book service นะครับ นี่ book service นะฮะอยู่ครบเลยนะฮะเห็นไหมครับ book service เนี่ยคือออกออกมือเดียวป้ายแดงเลยนะเห็นไหมครับ นี่ book service นะฮะเห็นไหมครับ นี่ อืมนี่เห็นไหมครับ book service ของเขานะฮะก็ซื้อป้ายแดงมานะครับ ค่อนข้างจะคุ้มนะฮะคันนี้นะถ้าเกิดว่าเพราะว่าเจ้าของเขาเนี่ย คือเขาไม่ได้อยากจะขายจริงๆนะฮะอย่างที่ผมบอกครั้งคลิปครั้งที่แล้วนะครับ คือเขาไม่ได้อยากจะขายเพราะว่าเขาต้องกลับกลับไปบ้านนะฮะกลับต่างประเทศนะฮะเขาตั้งใจที่จะซื้อรถคันนี้เพื่อที่จะเอาไว้ใช้งานจริงนะครับ อืม แต่ผมว่าใช้ไม่คุ้มนะเพราะว่าอะไรป่ะ คือวิ่งน้อยมากนะฮะวิ่งน้อยจริงๆนะฮะ นี่ book service ครบนะครับ อ่า แล้วเขาก็ติดกล้อง ติดกล้องเอ่อติดกล้องมาให้นะครับ กล้องหน้านะครับ อืม ตัวนี้ก็จะมีกล้องถอยหลังอยู่แล้วครับ เห็นไหมครับ นี่ นี่ พวกระบบเกียร์เนี่ยใช้ไฟฟ้าหมดเลยนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีกล้องหลังอยู่แล้วนะครับ อ่ะทุกคนครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับ ไปลองขับสักนิดหนึ่งดีกว่าครับ เพราะว่า เอ่อครั้งที่แล้วนะครับ ผมเอ่อรีวิวกับแม่เนาะ แต่ว่าผมไม่กล้าขับแรงนะครับ ผมไม่กล้าขับเร็วนะครับ เพราะว่ากลัวแม่เขาจะตกใจนะฮะ ก่อนอื่นนะฮะ เวลาขับรถทุกครั้งนะฮะ อย่าลืมคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งนะฮะ safe ปลอดภัยไว้ก่อนครับ ระบบแอร์เย็นนะฮะ เห็นไหมครับ นี่ ระบบแอร์เย็นนะฮะ อ่า อ่ะ โอเค คือผมไม่ไม่ไม่รีวิวอ่าที่ปัดน้ำฝนนะ เพราะว่า เพราะเดี๋ยว เอ่อตรงนี้คือล้างมาแล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นคราบนะฮะ เอ่อภาษีนะครับ ลืมบอกภาษีไป ภาษีนะฮะ ยังไม่หมดนะครับ ภาษีอยู่ที่ เดี๋ยวนะ ผมเอาให้ดูครับ ภาษี อ่ะ ภาษีอยู่ที่วันที่สามสิบสิงหาหกสิบห้านะครับ ยังไม่หมดนะครับ เหลืออีก สามสี่ เดือนนะครับ อ่ะ ไป เดี๋ยวเราไปขับเล่นกันดีกว่าครับ อ่า เดี๋ยวผมขอปรับ เก้าอี้นิดนึงนะครับ อ่า อ่า คือเวลาขับรถนะครับ ต้องปรับให้มัน เอ่อ เหมือนแบบว่านั่งแบบสบายๆนะ เพราะว่า เอ่อ มันจะได้ขับรถสะดวกสะดวกนะฮะ ขับรถจะได้ไม่เมื่อยนะครับ ก็ระบบไฟฟ้านะครับ ใช้ได้ทุกบานนะครับ ผมครับ ผมลองมาแล้วนะฮะ ผมเทสมาแล้วนะครับ นี่ การออกตัวของเขาค่อนข้างจะนิ่มมากเลยครับทุกคนครับ นิ่มจริงๆนะครับ นี่ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวปกตินะครับ คันนี้พูดถึงนะฮะ ไม่ต้องคือแบบว่าแทบจะไม่แทบจะไม่ต้องลองเยอะนะฮะ เพราะว่ารถมันค่อนข้างจะสมบูรณ์นะฮะ คือคือคือแบบว่าสภาพแบบป้ายแดงจริงนะครับ สภาพแบบสภาพแบบใหม่มากนะครับ สภาพแบบ คือถ้าเกิดว่าใครได้ไปอะคุ้มนะฮะ จริงแล้วเจ้าของเขานะโพสต์อ่าโพสต์ขายไปขอมานะครับ เราก็เห็นว่ารถมันสภาพมันสวยนะฮะ แล้วเจ้าของเขาก็รู้จักกันด้วยนับถือกันด้วยเขาก็เลยเราก็เลยคุยแล้ว เราก็เลยคุยเสร็จแล้วก็ขอเขาเออ ขอเขาซื้อมาใช้นะฮะ แล้วก็ขับไปขายไปนะครับ ถ้าเกิดว่าใคร ที่อยากได้ต่อนะครับ หรือว่าใครที่เป็นพ่อค้ารถยนต์มือสองที่จะเอาไปขายต่อนะฮะก็ราคาคุยกันได้ครับผมครับต่อรองกันได้ครับ ก็สามารถที่จะแบ่งได้นะครับที่ไม่ได้เป็นพ่อค้ารถยนต์มือสองแม่ค้ารถยนต์มือสองก็สามารถที่จะต่อได้เหมือนกันครับ แล้วก็เอาไปใช้งานนะครับ ก็ดีกว่าซื้อป้ายแดงนะป้ายแดงก็ล้านกว่าบาทครับล้านสองแสนหกหมื่นนะฮะแต่วันนี้นะครับ ผมขายอยู่ที่เจ็ดแสน เก้าหมื่นบาทนะครับ อ่า ราคาก็คุยกันได้นะครับ ระบบช่วงล่างนะฮะระบบช่วงล่างคือนิ่มมากนะครับรถ Ford body ของเขาจะใหญ่มากนะครับ body ของเขาจะใหญ่ ถือว่าเป็นแบรนด์เป็นแบรนด์รอง แต่ว่าความนิยมนะครับ ความนิยมค่อนข้างจะ ไม่แพ้ใครเลยครับ ไม่แพ้แบรนด์อื่นนะครับ เดี๋ยวนี้ผู้หญิงขับกระบะก็เยอะนะ คือการมองเห็นฮะได้ชัดเจนนะฮะชัดเจนเพราะรถมันสูงนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะพาไปสุขุมวิทหน่อยนะครับ เดี๋ยวนี้ยุคนี้คนที่ใช้รถกระบะก็หันมาใช้ออโต้เยอะขึ้น เพราะว่า มันขับง่าย ขับสบายไม่เมื่อยนะครับ อืม ทุกคนครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สุขุมวิทแล้วนะฮะ เดี๋ยวขอทดลองนิดนึงนะฮะ ได้ยินเสียงไหม อัตราเร่งของเขาเนี่ยค่อนข้างจะแบบ เวลาเหยียบเนี่ยขึ้นเร็วมากนะครับ มันพุ่งเร็วมากนะครับ คือสามารถที่จะเหยียบร้อยหนึ่งก็คือแบบแป๊บเดียวขึ้นเลยนะครับ อันนี้คือผมขับธรรมดานะ ก็ขับแปดสิบนะครับ ธรรมดาก่อนนะครับ อืม ก็รถมันเยอะนะครับ อ่า อ่า เดี๋ยวผมเหยียบนิดนึงนะครับ นี่นะฮะ เห็นไหมครับ ความนิ่มของเขาเนี่ยคือนิ่มมากนะฮะ เห็นไหมครับ นี่ คือถ้าเกิดว่าใครได้ไปเนี่ย พูดถึงอ่ะ สภาพของเขาเนี่ย มันอธิบายไม่ถูกนะฮะ คือมันขับดีจริงๆฮะทุกคนครับ อืม มันขับดีจริงๆฮะ โอเคครับผมทุกคนครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคันนี้ยังไงก็ทักมานะทุกคนครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะ กดแชร์นะ กด subscribe ผมด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันนะฮะ เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะครับ สวัสดีครับ